ครับนี่เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับที่มาทำการติดตั้งระบบ เชื้อเพลิงร่วมคือแก๊ส แอล พี จี กับเครื่องยนต์ดีเซลที่น่าสนใจของคันนี้ก็คือรถนั้นเป็นรถป้ายแดงครับมาจากจังหวัดชัยนาทรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแนะนำท่านเจ้าของรถเลยครับแนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมธีรวัฒน์สิทธิศักดิ์นะครับจาก อาชีพของผมก็คือรับราชการอยู่ที่โรงเรียนชัยนาทวิทยาคมนะครับ เป็นครูนะครับ แล้วก็สอนในเรื่องของวิชาฟิสิกส์อยู่นะก็เลยเราเห็นว่ามันประหยัดนะเรื่องพลังงานนะเราก็ต้องสนใจนะครับ
หลายๆคนกลัวในเรื่องของรถใหม่ๆนะฮะที่จะมาทำการติดตั้งเชื้อเพลิงหรือว่าเป็นเหมือนเป็นก็จะต้องมีการดัดแปลงบ้างนิดหน่อยนะฮะ มีความเชื่ออย่างไรครับกับเรื่องอย่างนี้
ตอนแรกผมก็เสียวๆกันแต่มันดูแล้วเขาไม่ได้ไม่ดัดแปลงอะไรเลยนี่เพียงแต่ว่าเขาเจาะเอาถ้าหากว่าเราเลิกใช้นี่มันก็โอเคมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเนี่ยผมดูแล้วนะดูจากตรงเนี้ยเขาเอาเอาตรงท่อไอดีเปลี่ยนแค่ยางตัวเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ
แล้วมีความเชื่อมั่นอย่างไรครับกับการติดตั้งแก๊สของอู่ที่นี่ครับ
อ๋อเคยติดไปแล้วคันหนึ่งครับมีความเชื่อมั่นมากเลยครับเพราะว่าเราเราเชื่อใจกันอยู่เพราะเราไปใช้คันหนึ่งแล้วนี่คันสองเนี่ยเราก็คิดว่ามันต้องใช้ได้ดิ หนึ่งแล้วต้องมีสองต่อตรงเนี้ย
สรุปแล้วหลังจากที่ทำการติดตั้งแล้วก็ทำการทดสอบ โดยช่างแล้วและโดยท่านเจ้าของรถแล้วเนี่ยตอนนี้สรุปแล้วการประหยัดเชื้อเพลิงอยู่ในขนาดไหน
ตอนนี้ก็ถ้าผมคิดเชื้อเพลิงของน้ำมันดีเซลที่เติมไปนะคิดเฉลี่ยแล้วก็อยู่ในขั้นต่ำประมาณหกสิบ กิโลลิตรกิโลต่อลิตรขึ้นอัพขึ้นไปนะ ถึงเจ็ดสิบได้นะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามาได้อย่างไรครับ
พอใจไหมครับ
ผมก็พอใจมากครับ
ครับนี่คือรถจากจังหวัดชัยนาทนะฮะมิตซูป้ายแดงครับ